สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการใส่ถ่านไฟแช็กนะครับ ก็ถ่านเขาหลุดนะครับ หรือถ่านหมดนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะใส่แบบกดเข้าไปเลยนะครับ ก็ถ้าใครไม่มีความชำนาญนะครับ ก็จะทำวิธีนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาใส่ถ่านกันโดยที่เราจะใช้ตัวช่วยนะครับ นั่นก็คือ กาวร้อนนะครับ แล้วก็จะทำการเทกาวร้อนลงไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ เราก็จะเอาสปริงนะครับ จากข้างในนี้นะครับ แล้วก็จะเอาถ่าน นะครับ ก็เอาใส่ไปตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ให้กาวกับ ถ่านเราได้ติดกันนะครับ เราก็ให้ติดกันแบบนี้นะครับ แล้วก็รอเขาแห้งก่อน ถ้าเราจะใส่เลยก็ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ตัวช่วยแบบนี้นะครับ นี่ครับ หลังจากที่กาวเราแห้งแล้วนะครับ เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ ก็พยายามดูนะครับ ให้ถูกทางครับ ถ้าไม่ถูกทางเขาก็จะ ทำการ ไม่งั้นก็จะขีดไม่ติดนะครับ ครับ แล้วก็ใส่เลยนะครับ ถ้าเราไม่ ใช้กาวร้อนติดนะครับ เราก็ใส่ไม่ได้นะครับ ก็วิธีนี้ก็ สำหรับใครที่ไม่ชำนาญนะครับในการ ใส่นะครับ นี่ครับ นะครับ ตอนนี้ไฟแช็กเราก็สามารถใช้ได้ครับ ง่ายมากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ